รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ อีซูซุดีแม็กซ์พานุภาพพลิกโลก
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มผมพามาที่ร้านนี้นะร้านเขาเนี่ยอยู่ในท่ามกลางของสวนที่นี่มีจุดเช็คอินหลายจุดภายในร้าน มาที่นี่เพราะว่าเจ้าของร้านรสแซ่บนิยมแซ่บ สวยสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวติดตามชมทางรายการดีกว่าตัดสินเองฮะว่าสวยไม่สวยและแซ่บไม่แซ่บเจ้าของร้านลงมือเองทุกขั้นตอนตั้งแต่สูตรแล้วก็ลงมือปรุงอาหารเองนะควบคุมทุกขั้นตอนร้านนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยตั้งใจขายแค่ต้มยำเล้งแซ่บกับก๋วยเตี๋ยวลูกค้านั้นเรียกร้องเขาเลยเชื่อมั่นในสูตรของเขาว่าจะต้องเด็ดแน่นอนเลยเป็นร้านนี้ขึ้นมาเหมือนกับ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จทางเจ้าของร้านนะครับสาวสวยคนนี้นะครับเขาเชื่อในสูตรของเขาว่าใครลองแล้วต้องติดใจติดตามในช่วงเจ้าสัวอิ่มตาครับผม
ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กซ์พานุภาพพลิกโลก
ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข สวัสดีครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาก่อนที่จะไปพบกับเมนูสาธิตพบกับเจ้าของร้านคนสวยดีกว่า ชื่อร้านว่านิยมแซ่บเป็นเหตุผมที่ผมต้องมาเพราะว่าเจ้าของร้านสวยแซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวติดตามชมดูนี่แซ่บไม่แซ่บลองดูฮะนี่
ได้เลยค่ะ
เมื่อต้นช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะก็พบกับน้องกวางตำนะฮะส้มตำอยู่บนหน้าร้านนิยมแซ่บบนถนนบรมราชชนนีก่อนที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสาย5เจ้าของร้านเขาสวย สวยไม่สวยเดี๋ยวให้เปิดแมสดู นิยมแซ่บเนี่ยเจ้าของร้านสวยนี้แต่แซ่บไม่แซ่บวันนี้จะเสนอเมนูอะไรที่แซ่บแซ่บนิยมแซ่บ
เป็นเมนูกุ้งตกมันนะคะเป็นเมนูดังของทางร้านใช่ค่ะ
กุ้งตกมัน มันยังไงและอร่อยอย่างไร
กุ้งตกไปอยู่ในมันกุ้งเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเราจะเห็นเลยว่าเราจะมีแบบน้ำมันกุ้งเนี่ยแบบโอ้โหน้ำมันกุ้งตัวนี้ราดข้าวร้อนๆโอ้โหอร่อยฟินมากลูกค้าแทบจะบอกว่าขอซื้อน้ำมันได้ไหม น้ำมันราดข้าวนี่อร่อยกว่าตัวเนื้ออีกใช่
แล้วขายไหม
ไม่ได้ขายค่ะต้องสั่งเป็นตัวตัว
เครื่องเคียงส่วนผสมในความอร่อยเนี่ยมีอะไรบ้างฮะเริ่มต้น
เริ่มต้นจากที่เกลือฮิมาลายันนี่เลยค่ะตัวนี้เป็นเกลือที่เราจะเอามาโรยตรงตัวหนวดกุ้งนะมันจะแบบว่าเค็มๆแปร่มๆหน่อยนะทำให้รสชาติชัดเจนขึ้นนะคะตัวเกลือแล้วก็ตัวนี้น้ำมันสำหรับทอดกุ้งนะคะแล้วก็ตัวซอสตัวนี้เป็นซอสสูตรของทางร้านค่ะแล้วก็เป็นพริกไทยป่นนะคะใช้พริกไทยแท้นะคะ
ครับ ครับผม ซอสของทางร้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีส่วนผสมเครื่องเคียงเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ซอสสำเร็จตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำมันหอยอย่างดีนะคะแล้วก็ซีอิ๊วน้ำตาลปี๊บต้มให้ส่วนผสมเขาเข้ากันอร่อยแล้วค่ะตัวนี้เป็นตัวซอสเบสของทางร้านที่ใช้ทำในทุกเมนู
น้ำมันหอย ครับ ไปต้ม น้องกวางเนี่ยเป็นคนคิดสูตรเองแล้วก็เริ่มต้นร้านนิยมแซ่บเอง
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง
เหลือเข้าครัวเอง
ใช่ค่ะกวางไม่ได้ออกจากครัวเลย6 เดือนแรกที่เปิดร้านเพื่อทำสูตร
วันนี้เรามาติดตามชมดูซิว่าสวยอย่างเงี้ยนิยมแซ่บแบบรสชาติจะแซ่บจริงหรือเปล่านะ
ค่ะ
ไปเลยครับเข้าไปในครัวดูกรรมวิธีในการสาธิตเมนูนี้ครับผมเข้ามาในครัวแล้วคุณกวางเขาอยากจะแซ่บเลยนะไม่รอเลยนะใส่น้ำมันก่อนนะน้องกวาง
ใช่ค่ะใส่น้ำมันให้ร้อนก่อนนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็เอากุ้งลงได้เลย
อันดับแรกต้องยังไงก่อนนะ ใส่กุ้งทอด
ใช่ค่ะ
นี่โรยเกลือเหรอครับ
โรยเกลือตรงไปที่ตรงเขาเรียกว่าอะไรฟองน้ำเขาเหรอคะ
อ๋อ
เวลากัดไปแล้วบอกว่ามีความเค็มแปร่มๆหน่อย
ขนาดยังไม่เสร็จนะกลิ่นยังหอมเลยนะ
ค่ะรับรองว่าหอมอร่อยมาก
ถ้าผมไม่มาร้านนี้ผมคงไม่รู้นะว่าสาวสวยเนี่ยเขาทำอาหารเก่งขนาดนี้
ใครๆเขาก็ว่าอย่างนั้นนะคะพี่วัด
ช่างอิจฉาแฟนคุณเหลือเกินนะฮะ
นี่มุกเยอะนะคะเนี่ย
มุกเยอะไหมกุ้งพอจะสุกแล้วนะตามด้วย
ก็ตามด้วยซอสของทางร้านเสร็จแล้วก็เป็นพริกไทยค่ะตัวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เวลาถ้าสมมติว่าสีมันไม่สวยเป็นเคล็ดลับบอกพี่วัดคนเดียวก็คือใส่น้ำมันพริกเผาลงไปนิดนึง
พริกไทย โอ
ให้สีสวย้งามนะคะเมนูกุ้งตกมันจากร้านนิยมแซ่บพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
พักสักครู่ครับ
ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
อีซูซุดีแม็กซ์พานุภาพพลิกโลก ดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัข พบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องทุกสัปดาห์นะผมจะมารีวิวให้คุณทางบ้านนะได้ชมเลยว่าร้านที่ผมมาเนี่ยแต่ละสัปดาห์ร้านเขาเนี่ยนอกจากมีเมนูสาธิตเด็ดแล้วยังมีเมนูไหนอีกบ้างเกิดกันไปแล้วบอกว่ามาเพราะว่าเจ้าของร้านนะสวยไหม แซ่บไม่แซ่บไม่รู้นะเจ้าของร้านเองน้องกวางเนี่ยเขานิยมแซ่บแซ่บนี่คือไม่ได้ปากจัดนะ
อาจจะปักสัตว์ด้วยค่ะ
ปากจัดด้วยเหรอ
<laughs>
เริ่มต้นฮะเมนูไหนดีครับผม
ขอแนะนำเมนูเล้งแซ่บก่อนนะคะ
เล้งแซ่บ
เมนูนี้เป็นเมนูแรกของร้าน ด้วยความที่บรรยากาศร้านเราดีเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะคุณลูกค้าก็แบบขอ request ว่าแบบทำไมอยากกินอาหารนั่งทานกับครอบครัวเราก็ค่อยๆขยับทำเมนูเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ต่อไปเมนูไหนดีครับ
ก็จะเป็นหมูคลุกฝุ่นค่ะเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ได้สั่งแค่จานเดียว
ต้องเบิ้ลต้องซับ
ต้องเบิร์น เป็นสันคอหมูค่ะหมักรสจัดแล้วก็ย่างถ่าน เมนูย่างทุกอย่างที่ร้านจะเป็นย่างถ่านหมด
ต่อไปเมนูไหนก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะตัวนี้เป็นเย็นตาโฟนะคะ
เขาบอกอร่อยมากเลยเหรอ
โฟต้มยำผัดพวกซอสเนี่ยค่ะเป็นสูตรของเราทำเองหมดเลย
สูตรจากอาอี
ใช่อาอีค่ะใช่
ต่อไปเมนูไหนดีครับ
ค่ะ ก็จะเป็นส้มตำข้าวโพดแซลมอนนะคะของเราแซลมอนที่ใช้ก็เป็นเกรดซาซิมินะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระพงทอดยำโบราณใช้ปลากระพงเป็นค่ะถ้าสั่งถึงจะทำค่ะจะรอนานนิดนึงคุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะคะ
โอ้ต้องใจเย็นๆนะ
ค่ะ
ใจเย็นไปก็ชมเจ้าของร้านไปก่อนแล้วกัน
ชมสวนดีกว่าค่ะตัวนี้จะตัวละ390แค่นั้นเองค่ะเราใช้น้ำหนักประมาณ9ขีดถึง1โลนะคะใช้ตัวใหญ่
ชมสวนนะ 390บาท ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูพระเอกเลยท้องเรื่อง
ใช่ค่ะอันนี้คือกุ้งตกมันค่ะอย่างที่เห็นเห็นไหมคะเป็นกุ้งตกมันอยู่ในมันกุ้งจริงๆ
ส่วนราคา
ตัวนี้จะมีหลายไซส์นะคะตามน้ำหนักถ้าตัวนี้จะน้ำหนักประมาณ3ตัวโลก็จะอยู่ใช่ค่ะปกติก็จะอยู่ที่ 990 ใช่ค่ะก็พิเศษให้รายการของพี่วัดนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณตัวละ790
3ตัวโล ตัวละนะฮะ 790ใครดูรายการอยากจะทาน790 บาทลองดูครับ1มื้อผมว่าตัวนี้ได้มา2คนได้นะ
อิ่มค่ะจุกๆเลยค่ะ
จุกเลยนะขอลองเมนูนี้ก่อนดีกว่า
กระพงทอดยำโบราณตัวนี้ก็จะเป็นยำน้ำพริกเผานะคะ
สนราคาเท่าไหร่เมนูนี้
จานละ100 บาทเองค่ะ
100 บาท อันนี้อร่อย
ค่ะ
หมูคลุกฝุ่น
ตัวนี้อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยจริงๆ อร่อยมากยอมรับ
ค่ะ
ตำข้าวโพดแซลมอนสนราคาอะไรครับเมนูนี้
ตัวนี้250 บาท
250 บาท ลองเย็นตาโฟดีกว่าน้ำเย็นตาโฟของทางร้านนิยมแซ่บเนี่ยเขาทำเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สนราคาเท่าไหร่เมนูนี้
ตัวนี้แค่60 บาทเองค่ะพี่วัดค่ะ
สำหรับรายการเราเนี่ยทางน้องกวางบอกว่าให้790ข้าวร้อนๆใช่ไหม น้ำแกงถ้วยหนึ่งนะผมจะทานให้ดูว่าอร่อยขนาดไหนดูจากสีหน้าผมได้นะมันนะผู้ชมมันจริงๆยอมรับ
หอมนะคะ
หอมมาก
เห็นพี่วัดทานแล้วหิวไปด้วยเลยค่ะเนี่ย
ตอนนี้ไทยร้านเนี่ยสามารถ Delivery ได้ด้วย
Delivery หรือว่าจะคุณลูกค้าโทรมาสั่งแล้วก็มารับที่ร้านได้
ที่เบอร์เลยครับ
061ค่ะ9494229นะคะโทรมาสั่งแล้วค่อยมารับที่หน้าร้านได้ค่ะ
หรือไปบนแพลตฟอร์มโลกโซเชียลก็ได้
Facebook ใช่ค่ะ
นะครับผม search คำว่า
นิยมแซ่บได้เลยค่ะ
นิยมแซ่บขึ้นมานะเชิญคุณหน่อยครับ
อาหารทุกจานนะคะกวางตั้งใจทำเอาของที่คุณภาพดีที่สุดนะคะมาให้ทุกคนได้ชิมกันถ้ามีโอกาสอยากจะให้ใครผ่านไปผ่านมาหรือว่าตั้งใจมานะคะขับรถมาง่ายๆค่ะจากกรุงเทพหรือจากราชพฤกษ์แค่20 นาทีแค่นั้นเองค่ะ
ร้านคุณเปิดและปิดกี่โมง
เปิด 10:30 ค่ะปิด 3 ทุ่มค่ะโดยปกติใช่ค่ะ
ปิด3 ทุ่มนะครับติดตามข่าวสารทางภาครัฐก่อนนะครับว่าอนุญาตให้นั่งทานที่ร้านหรือยังถ้าเกิดว่ายังก็สามารถโทรมา Delivery ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะฮะข้างล่างตรงจอทีวีนี้นะครับ search ใน Facebook นิยมแซ่บแซ่บไม่แซ่บอร่อยไม่อร่อยร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดวันนี้ขอบคุณนะครับน้องกวางมากครับ
ขอบคุณพี่วัดมากค่ะที่แวะมานะคะ
รายการก็เดินทางมาถึงท้ายช่วงของรายการร้านไหนดูแล้วนะครับอยากให้ผมไปรีวิวร้านท่าน add ไลน์มาตามข้างล่างนะครับผมมาส่งทีมงานไปพบกับท่านดูรายการแล้วชอบอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปสู่เพื่อนๆของท่านนะครับท่านจะรู้ว่าที่ไหนมีของอร่อยปักหมุดที่ไหนรวมไปถึงเมนูแต่ละเมนูนะครับราคาเท่าไหร่สำหรับวันนี้ครับผมน้องกวางและทีมงานฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครที่ชอบแบบแซ่บๆที่ร้านก็ยังมีเมนูอื่นที่ไม่แซ่บ
สำหรับครอบครัวได้เลยค่ะเด็กๆผู้ใหญ่ทานได้
แล้วก็ที่นี่เขามี
มีจุดเช็คอินข้างหลังแล้วก็มีศาลาข้างหลังให้ด้วยค่ะให้นั่งเล่น
ครับผม